รายการ Founder Talk นะครับเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเศรษฐกิจและสังคมนะครับดำเนินรายการโดยผมวีรวัฒน์ผู้ก่อตั้ง GROOV Store Creative Gadget Store ดำเนินรายงานที่ประเทศไทยฮ่องกงและนิวซีแลนด์นะครับ สำหรับตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามนะครับ มีชื่อตอนว่าสงครามไม่ให้อะไรนอกจากความเจ็บปวด และคนจะเป็นปิศาจถ้าเราอนุญาตให้เขาเป็น นะครับ อาจจะก่อนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับผม ผมมีหนังสือมาแนะนำหนังสือสำหรับคนทั่วๆไปนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่โหลดฟรีด้วยเผอิญโหลดฟรีด้วยนะฮะ เล่มนี้มีชื่อว่านี่ครับเดี๋ยวผมจะ เล่มนี้มีชื่อว่าตามนี้ครับ เส้นทางเศรษฐกิจไทยนะครับ เส้นทางเศรษฐกิจไทยจากต้มยำกุ้งสู่ต้มกบนะครับ หนังสือเขียนโดยคุณอภิชาติสถิตนิรมัยนะครับเป็น รู้สึกว่าจะเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์นะที่เกี่ยวข้องกับทางเนี่ย เศรษฐกิจนะแล้วก็ สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันนะพอพอดีว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีการแจก เป็นอีบุ๊กนะครับเป็นอีบุ๊กสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ ก็ ถ้าใครมี iPad หรือว่ามีเครื่องอ่าน e-paper tablet อย่างกรณีนี้เป็นเครื่อง Remarkable นะ Remarkable ทู นะฮะ ก็ โหลดกันมาโหลดมาอ่านได้เลยนะครับขนาด เอ สี่ พลังพอดีแล้วก็ เนื้อหาค่อนข้างดีนะครับเกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจช่วงตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับไล่มาถึงปัจจุบัน นะครับ ทีนี้เอ่อ มันมีความเกี่ยวพันกับสงครามปัจจุบันนิดหน่อยนะฮะในแง่ที่ว่า ในแง่ที่ว่า สงครามปัจจุบันเนี่ยมันมีการใช้อาวุธนะเข้าเข้าสู้กันนะก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จากการจากเศรษฐกิจเนี่ยจากสงครามทางเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะหนักหนักหนาสาหัสกว่าเพราะว่ามันกินวงกว้างกว่าคนที่สู้กันเนี่ย อาจจะมีคนตายถึงหลักหมื่นนะครับในรอบนี้ ก็ก็ ถ้ามองทั้งทั้งโลกหรือมองทั้งรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าผลกระทบต่อต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันมันกระทบทั้งทั้งทางตรงต่อคนยูเครนแล้วก็คนรัสเซียเนี่ย แล้วก็ลามมาถึงคนทั้งโลกเนี่ยโอ้โหมันหนักนะฮะค่อนข้างหนักทีเดียว อ่ะทีนี้ คือถามว่าถามว่าคือตอนนี้เนี่ย สงครามกำลังเข้มข้นนะฮะแล้ว แล้วคนที่ติดตามข่าวพวกนี้เนี่ยก็ ก็จะมีแหล่งข่าวมีซอสค่อนข้างเยอะเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของข่าวข่าวสารนะครับ แล้วก็ คือคือถ้าใครติดตามสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้คุณใช้ Twitter หรือติดตามจากช่องข่าวเนี่ย คุณก็จะได้รับข่าวที่ค่อนข้างไวนะครับแต่ทีนี้ผมมาพูดถึงแนวคิด แนวคิดของสงครามก่อน ไล่มาจนถึงว่าทำไมทำไมทางรัสเซียถึงถึงถึงเปิดการ เอ่อเปิดการทำสงครามครั้งนี้นะครับ เอ่ออันดับแรกเนี่ย ผมจะเริ่มจาก คือคือทำไม มันจะเริ่มจากอะไรดีนะ คือทำไมทำไมคนเรามันต้องรบกันนะฮะทำไมคนเรามันต้องรบกันเนี่ย ผมผมเริ่มจากนี้ดีกว่าเริ่มจากการที่เรียกว่าทำไมทำไมปูตินถึงเปิดก่อนดีกว่านะครับ พอดีได้พอดีนะครับผมมีน้องน้องเมฆวัฒนพงษ์เนี่ยส่ง ปกติเขาเป็น guest รายการของผมนะฮะประจำนะฮะแล้วก็ ส่งรายงานล่าสุดส่งรายงานของ Goldman Sachs มาให้ผมนะฮะ ทีนี้รายงานเนี่ยเขาก็พูดถึงสถานการณ์สงครามนี้ตรงๆนะแล้วก็อธิบายผลผลผลกระทบนะฮะ ก็มีนักวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับ นักวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับ รัสเซียกับความความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยมาให้ความเห็นกันแต่ทีนี้ มันมีหลายอย่างที่ที่เขาอาจจะไม่ได้นึกถึงเท่าไหร่อย่างเช่นการการที่คนยูเครนเนี่ยออกมาต้านออกมาต่อต้าน ทางรัสเซียเนี่ย ทำให้รัสเซียประสบความยากลำบากในการที่จะเข้ามายึดครองนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน factor ที่ที่ทางรัสเซียน่าจะนึกไม่ถึงเหมือนกันนะฮะ แต่ทีนี้ผมจะให้ดู ดู quote นะฮะของของทางปูตินเนี่ยที่พูดมาตั้งแต่ย้อนกลับไปย้อนอันนี้ย้อนกลับไปถึงปี ผมขยายก่อนนะฮะ ย้อนกลับไปถึงปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับอันนี้ นะฮะตรง ปูตินนะบอกไว้พูดว่าพูดในงาน พูดในช่วง ก่อนที่จะเข้าสู่ปีสองพันนะฮะ ย้อนกลับไปก็ประมาณยี่สิบปีที่แล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสองปีที่แล้วนะครับ ปูตินบอกว่า Russia Russia was and will remain a great power is is preconditioned by by the inseparable characteristic and of its geopolitical, economic and cultural existence นะครับ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะฮะ They determine the mentality of Russian and the policy of the government throughout the history of Russia and they cannot but do so at present. คือย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยทางปูตินเขาบอกว่า รัสเซียเนี่ยจะเป็น เคยเป็นและยังเป็นต่อจะเป็น เป็นประเทศมหาอำนาจนะฮะไม่ใช่มหาอำนาจ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเงื่อนไขที่ ที่ไม่สามารถแยกออกมาได้นะฮะเป็นเงื่อนไขของทางความเป็น character ของเขานะครับแล้วก็ความเป็น วัฒนธรรมเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ geopolitics หรือการเมืองนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็น มันเป็น mentality ของรัสเซียนะคือว่ามันเป็นจิตวิธีความคิดของคนรัสเซียนะครับ and the policy of the government throughout the history of Russia แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ย ตลอดทั้ง history หรือประวัติศาสตร์ของรัสเซียนะครับ and they cannot but do so at present คือเขาจะสานต่อพูดง่ายๆเขาจะสานต่อคือรัสเซียเคย รัสเซียเคยเป็นมหาอำนาจยังไงเนี่ยทางทางปูตินเขาเขาบอกว่ารัสเซียสานต่อนะครับในในวันนั้นนะฮะ ข้ามมา ข้ามมาในปีสองพันเจ็ดนะครับหรือประมาณสิบกว่าปีที่แล้วสิบห้า สิบหกปีที่แล้วเนี่ย ปูตินบอกว่า I think it is obvious that NATO expansion does not have any relation with the modernization of the alliance itself or with ensuring security in Europe. On the contrary, it represents a serious provocation that reduces the level of mutual trust, and we have the right to ask against whom is the this expansion intent. คือในปี สองพันเจ็ด เนี่ยทางทางปูตินเนี่ยได้พูดได้พูดเกี่ยวกับการขยายตัวของ NATO นะครับ ไว้ว่าการที่เขาขยายตัวเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการทำให้ให้ทางสัมพันธมิตรเนี่ยทันสมัยขึ้นมานะครับหรือทำให้ยุโรปเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับแต่ทางตรงข้ามเนี่ย ทางตรงข้ามเนี่ย it represents a serious provocation คือทางตรงข้ามเนี่ยมันทำให้ ก่อให้เกิด ก่อให้ทางรัฐเอ่อก่อให้เกิดความขัดแย้งนะครับ that reduce the level of mutual คือทำให้เกิดความลดความเชื่อมั่นระหว่างกันนะครับ and we have the right to ask แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะถามว่า against whom is this expansion intent คือเขามีสิทธิ์ที่จะถามว่า แล้วที่คุณขยายตัวอยู่เนี่ย คุณทำไปเพื่ออะไรคือคือพูดง่ายๆคือปูตินเนี่ยเขาพูด เขาพูดในสิ่งที่ NATO เนี่ย กำลังสร้างพันธมิตรขึ้นมากำลังสร้างความแข็งแกร่งขึ้นมาเขาเขาเขาพูดว่าเอ้ยคุณจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆก็คือว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับเออไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ยูเครนนะแต่มา ลากยาวไปถึงเนโต้เนี่ย คือทางรัสเซียเขาไม่ชอบรัสเซียเขาไม่ชอบมาตั้งนานแล้วนะครับก็ แต่ทีนี้อย่างที่เราหลายๆคนรู้กันนะครับว่าต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เขาไม่มีทางเขาไม่เขาไม่สามารถได้ใช้กำลังได้ก็เหมือน เหมือนคนสองคนไม่พอใจกันแล้วสุดท้ายฝ่ายหนึ่งใช้กำลังก่อนนะก็ก็คือ มันไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับได้ในวันนี้นะครับ แต่เขาก็ทำไปแล้วแล้วก็ ปรากฏว่าผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยที่มันกระทบต่อรัสเซียนั้นหนักมากนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย คือ คือสมัยก่อนนะเวลาเวลาฝ่าย ally เนี่ยฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยต้องการจะ sanction หรือว่าคว่ำบาตรฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาทำได้ระดับเศรษฐกิจแต่ปัจจุบันเนี่ยโลกมัน connect กันมากขึ้นนะฮะ คือมันลามไปถึงวงการกีฬาด้วยนะครับเช่นฟุตบอลเนี่ย ฟุตบอลเนี่ยหลายประเทศนะครับประกาศว่าจะไม่ไม่เตะไม่เตะกับทีมชาติรัสเซียไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ไอ้ฟุตบอลระดับสโมสรที่แข่งในภาคพื้นยุโรปเนี่ยก็มีการให้ทีมจากสโมสรรัสเซียเนี่ย แพ้ไปเลยนะแพ้แพ้บายไปเลยนะไม่ต้องมาแข่งนะครับ อันนี้อันนี้คือเรื่องเล็กนะเพราะว่าผลกระทบต่อสโมสรฟุตบอลนี่เรื่องเล็กไอ้เรื่องที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ย ตั้งแต่สายการบินเนี่ยบินเข้ายุโรปไม่ได้นะครับ ไม่ไม่ใช่แค่ยุโรปนะบินเข้าไปทั่วโลกหลายๆประเทศเนี่ยไม่รับสายการบินรัสเซียนะฮะ ไปจนถึงความคว่ำบาตรทาง ทางธนาคารนะครับเช่น อันที่อันที่เราได้ยินกันบ่อยในช่วงนี้คือการที่ระบบสวิสเนี่ย ตัดธนาคารรัสเซียบางแห่งออกไปนะฮะทำให้การการชำระเงินระหว่างประเทศเนี่ย ทำทำไม่ได้นะของของฝ่ายรัสเซียทำไม่ได้นะครับ อันนี้รวมพอพอมันตัดเรื่อง SWIFT ออกไปเนี่ย ทำให้พวกระบบที่เกี่ยวพันกันเช่น credit card อะไรแบบนี้ก็ใช้ใช้ด้วยกันคนคนรัสเซียนะฮะก็ใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่วันก่อนผมเห็นทวีตของคนยูเครนเนี่ยเขาก็พูดไปแล้วนะเขาเขาเป็นคนยูเครนที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่อยู่ในรัฐยูเครนเนี่ย เขาก็ไม่สามารถใช้ credit card ของยูเครนได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีการระงับอะไรไว้นะครับ ก็ มันหนักเพราะว่ามันกระทบต่อคนรัสเซีย ในวงกว้างนะครับแล้วรัสเซียก็ไม่ได้มีแค่คนทั่วไปมีในมี กลุ่มคนชั้นสูงนะครับโอลิการ์ชีเนี่ย แล้วก็กลุ่มนักธุรกิจนายทุนอีกเยอะนะครับ อันนี้เป็น factor ที่ที่ผมคิดว่าทาง ทางปูตินหรือคนที่ก่อสงครามเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดเอาไว้ว่ามันจะหนักขนาดนี้ ต้องลองดูต่อไปว่าเขาจะเอาไงต่อนะฮะเพราะว่า เพราะว่าไอ้เรื่องภาคพื้นการรบเนี่ยภาคพื้นสนามเนี่ยสนามรบเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะฮะแต่เรื่องนี้อาจจะดึงให้เขา เขาแพ้แพ้ทางเศรษฐกิจได้เลย นะครับ อ่าทีนี้ เอ่อทีนี้เมื่อพูดถึงระบบ SWIFT เนี่ย เดี๋ยวนะฮะผมผมกลับไปที่หน้าจอหลักของผมก่อน พูดถึงระบบ SWIFT เนี่ย มันมันคือระบบ network ของธนาคารนะครับที่ที่เขาใช้ transfer กันไทยก็เข้าร่วมด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยผมอยู่นิวซีแลนด์กับประเทศไทยเนี่ย หรือผมจะโอนเงินไปให้คู่ค้าที่อยู่ทาง ฮ่องกงหรือว่าทางสวีเดนในยุโรปเนี่ยอังกฤษสวีเดนเนี่ย SWIFT นี่เป็นตัวหลักนะครับเพราะว่ามันเป็นเครือข่ายที่ใช้กันมานานแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ปี รู้สึกจะหนึ่งเก้าเจ็ดสองมั้งยุคเจ็ดสิบฮะ เริ่มต้นมาหลายปีแล้วแต่สมัยสมัยก่อนหน้านี้สัก สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้นะฮะการใช้ระบบ SWIFT เนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากในเมืองไทยนะเพราะว่าคุณต้องเดินทางไปธนาคารนะครับแล้วไปกรอกเอกสารเยอะแยะหมดเลยกรอกกรอกหลาย หลายหน้ากว่าจะได้ส่งนะฮะ แล้วเขาก็จะคิด อัตรา ค่า conversion เนี่ยค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็มีค่าบริการต่างหาก ไม่หนำซ้ำนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้ ถ้าคุณโอนมันมีวิธีการโอนสองแบบแบบแรกคือคุณจ่ายค่า fee ที่ฝั่งตรงข้ามด้วยหมายความว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถ้าคุณไม่โอนค่านี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะได้เงินไม่เต็มโดยมีการหักออกนะหักอาจจะไปหลักไม่กี่ร้อยหลักสี่ห้าร้อยบาทนะฮะ แต่ว่าในทางการค้าขายกันเนี่ยมันมีปัญหามันมันมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ถ้าเกิดคุณโอนแล้วเขาได้ไม่ครบนะครับ อันนี้คือสมัย สี่ห้า ปีที่แล้วเองนะที่ที่ว่าถ้าคุณจะโอนไปฝั่งไปต่างประเทศเนี่ยกระบวนการมันยุ่งยากคือคุณเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงอ่ะมีหนึ่งชั่วโมงถ้าคุณต้องรอคิวธนาคารอีกก็นานกว่านั้นนะครับ ก็ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างคือปัจจุบันเนี่ยทางธนาคารหลายๆแห่งนะครับเริ่มเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยเลยแอปธนาคารเนี่ยสามารถเปิดให้โอนได้แล้ว และบางแห่งนะครับ เริ่มต้นที่ไม่ใช้ระบบ SWIFT ด้วยหมายความว่ายกตัวอย่างนะธนาคาร แห่งหนึ่งขึ้นต้นด้วยตัว S ของของไทยเนี่ยก็ เขาก็จะมีระบบระบบการโอนระหว่างประเทศเนี่ยโดยใช้บล็อกเชนนะฮะเขาเขาก็ไปเช่าระบบของของบริษัทอื่นเนี่ยมาทำนะฮะ ข้อดีของระบบแบบนี้เนี่ย ผู้คู่ค้าเราจะได้เงินภายในสิบนาทีนะฮะ ห้าถึงสิบนาทีเท่านั้นนะฮะ ก็อีกแบบนึงคือการจับคู่กัน เช่นที่ผมผมได้ลอง อีกบริการหนึ่งของ เค ที บี เนี่ย เขาเขาจะจับคู่ กับคือเขาจะมีบัญชีอยู่ที่ฮ่องกงอย่างเป็นต้น มัน แล้วเวลาเราโอนหาคู่ค้าที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะไปตัดบัญชีของเราที่นั่นนะครับ มันทำให้การการ transfer เงินเร็วมากเร็วเหมือนเหมือนเราโอนในเมืองไทยเลยนะครับแล้วก็ ค่า fee ก็ไม่ไม่แพงมากนะครับ แต่แต่ข้อเสียคือเพราะว่ามันเป็นแค่การจับคู่ one to one เนี่ยมันก็เลยมีพื้นที่จำกัดนะฮะแต่ว่าผมจะบอกว่าในวันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยการการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยมันสะดวกกว่ามาก และไอ้ความสะดวกเนี่ยมันมีข้อข้อดีแล้วมีข้อเสียคือข้อเสียคือถ้าคุณวันนึง อยู่ๆคุณโดนตัดทิ้งไป แล้วอยู่มีใครสักคนหนึ่งมามาบล็อกการการทำแบบนี้ของคุณเนี่ย เสียหายนะครับเสียหายการค้าขายเสียหายอย่างหนักนะฮะ แล้ว แต่ว่าทุกวันนี้เรามีข้อโชคดีอีกที่ว่า คือต่อให้มีคนในบล็อก SWIFT ระบบ SWIFT เนี่ย เรายังมีทางเลือกอื่นเช่นในการใช้คริปโตหรือบล็อกเชนเนี่ย คือคือเรา ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือต่างๆมันมันมันพัฒนาขึ้นมา เพื่อ เพื่อไม่ให้เกิด การเครือข่ายที่แบบจะมาผูกขาดกันนะฮะ ก็เลยมีข้อดีอยู่อย่างล่าสุดที่ผมเห็น movement ล่าสุดเนี่ยผมเห็นว่าไอ้พวกเว็บ exchange ต่างๆนะครับ ของทางคริปโต exchange นะแล้ว เขาตัดสินใจที่จะไม่บล็อก การใช้งานของประชาชนประชากรรัสเซียนะครับเพราะว่าเขาต้องการเปิดเหตุผลคือเราต้องการเปิดคือ คือในสปิริตของการเป็นคริปโตเนี่ย ก็คือการมีอิสระนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ย คือเขาเขาไม่ ไม่ไม่บล็อกถ้าบล็อกอีกเนี่ยคนรัสเซียจะไม่มีทางเลือกอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น อ่ะทีนี้ ทีนี้ถามว่าทำไมผมมาพูดเรื่องสงครามนะครับ คือคือส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเดินทางไป เดินทางไปหลายประเทศในโลกใบนี้นะครับแล้ว หนึ่งในนั้นเนี่ยคือผมชอบที่จะไป ไปชม War Museum นะฮะ War Museum ของแต่ละที่นะครับ อืมอย่างอย่างนิวซีแลนด์ก็มีนะมีเหมือนกันนิวซีแลนด์ที่ผมอยู่เนี่ยก็มี อาจจะไม่ใช่ War Memorial เต็มๆแต่ว่าเป็น War Museum ลักษณะที่ว่าอธิบายเกี่ยวกับ Air Air Force คือกองทัพอากาศเลยเป็นต้นนะครับ แต่ว่าประเทศที่ผมไปที่เป็นไปมี Impact กับสงครามตรงๆนะครับที่ยกตัวอย่างเช่นเวียดนามนะครับยกตัวอย่างเช่นเกาหลีใต้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นนะฮะ ผมค้นพบว่า เออ เขาทำค่อนข้างดีอ่ะแล้วยิ่งยิ่งเขาทำ War Museum ดีเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งทำให้คนตระหนักได้ว่าโอ้สงครามแม่งแย่มากแย่มันไม่มีด้าน แทบไม่มีด้านดีเลยนะครับไม่มีด้านดีเลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นความเจ็บปวดของคนเท่านั้นที่ยังหลงเหลืออยู่และหลงเหลือจากรุ่นสู่รุ่นด้วย แล้วคนที่มีส่วนร่วมในการทำสงครามเนี่ยกลับมาจากไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ที่เขามี อำนาจในการส่งคนไปตายเนี่ย ทีนี้ ไอ้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันมันแปลกอย่างหนึ่งคือสมัยก่อนเนี่ยคือการการที่มนุษย์สู้รบกันเนี่ย สู้รบกันมานานตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยที่มนุษย์เรายังไม่เคยทำนา ตั้งแต่สมัยที่มนุษย์เราเนี่ย ยังเขาเรียกเขาเรียก hunting and gathering นะครับก็คือการที่เรา เป็นคนที่ล่าสัตว์ หรือว่าเก็บผลไม้คือไม่ได้ปลูกนะครับไม่ได้ทำฟาร์มนะฮะก็คือเรายังใช้วิธีการล่า สมัยนั้นเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยก็รบกันแล้วนะครับเพราะว่า พอเราอยู่กันเป็นกลุ่ม มนุษย์เรารวมเป็นสัตว์สังคมเนี่ยรวมกันเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งเพราะว่ารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อว่าป้องกันอันตรายให้ให้ให้กลุ่มก้อนนะฮะ แล้วพอยิ่งเริ่มใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มมี เวรยามกลางคืนนะฮะที่ที่ป้องกันอันตรายตอนกลางคืนนะครับ พอใหญ่ขึ้นมาถึงถึงจุดหนึ่งเนี่ยห้าสิบคนยกตัวอย่างนะ แล้วเราก็ไป เพราะว่าพอดีมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้อยู่กับที่เพราะยังไม่ทำฟาร์มนะอยู่ไม่อยู่กับที่ก็ เดินทางไปเรื่อยๆพอเราเคลื่อนที่ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราไปเจออีกเผ่าพันธุ์นึงที่เขาเขาทำเอ่อเขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นั่นเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากที่จะคุยกันรู้เรื่องเพราะว่า เพราะว่าสมัยนั้นก่อนที่มนุษย์เราจะ develop ภาษากันเนี่ยก็ก็ใช้เวลานานนะฮะ ในยุคแรกเนี่ยก็ไม่ไม่มีถ้าจะไม่ได้คุยกันก็เจอกันปุ๊บก็ฆ่ากันนะครับ แล้วถ้าใครอ่านเรื่องพวกนี้มาเนี่ย คุณจะค้นพบว่า เราเอ่อมนุษย์เราเนี่ยที่เป็นเผ่าพันธุ์โฮโมซาเปียนเนี่ยหรือเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่ามนุษย์ฉลาดเนี่ยมนุษย์โฮโมซาเปียน เอ่อ Homo คือ human นะรู้สึก sapien นั่นคือ wise wise นะครับก็คือว่ามนุษย์ฉลาดเนี่ย เรามีญาติพี่น้องที่ชื่อว่าที่เป็นมนุษย์ก่อนหน้านี้อย่างเช่นนีแอนเดอร์ทัลนะครับ ก็ในประวัติศาสตร์ก็ค้นพบว่านีแอนเดอร์ทัลเนี่ยหายสาบสูญไปหายสาบสูญไปนะฮะแต่ว่าไม่ได้หายคือเผ่าพันธุ์เขาหายไป แต่ว่า พันธุกรรมของเขาเนี่ย ซ่อนตัวมากับ มนุษย์เรา นะครับ มีมีคนฟังรายการถามว่าตอนนี้มันจะเป็น World War World War ทรี แบบที่คนอื่นคิดหรือเปล่าครับมันมีโอกาสหรือเปล่า โอ้มีโอกาสแน่นอนครับเพราะว่า เพราะว่า <laughs> ยังไงอะถ้ามันลามทุ่งนะครับมันถ้ามันลามทุ่งเนี่ยถ้ามันถ้ามันสู้กันแล้วมัน มันลามต่อไป ลามต่อไปไม่จบไม่สิ้นเนี่ยซึ่งตอนนี้เราต้องเราต้องคือในฐานะคนทั่วไปเนี่ย เราต้องหยุดให้มันจบให้เร็วที่สุดภาวนาเพราะว่าเราในฐานะเอ่อ individual เนี่ยทำอะไรไม่ได้มากนะแต่ในระดับรัฐเนี่ย ยกตัวอย่างที่ที่ผมอยู่ในนิวซีแลนด์เนี่ย เขารีบประกาศ sanction ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับประกาศ sanction ทางเศรษฐกิจก่อนนะฮะแล้วผมเห็นพันธมิตรในในใน อี ยู หรือไปถึงญี่ปุ่นเองเนี่ยญี่ปุ่นเป็นเพื่อนบ้านกับรัสเซีย แต่เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เพราะว่า มีการรบกันบ่อยๆนะครับญี่ปุ่นกับรัสเซียญี่ปุ่นก็ออกมา sanction รัสเซีย นะครับ ทีนี้ อ่ะกลับมาที่เนื้อหาเราต่อ คือ นีแอนเดอร์ทัลหายไปนะครับแต่มีพันธุกรรมมี ดี เอ็น เอ ที่ที่ที่เผ่าพันธุ์เขาเนี่ยซ่อนมันในมนุษย์ปัจจุบันอยู่ ก็หมายความว่ามันมีมันมีอยู่สองทฤษฎีเขาเขาพูดกันนะฮะคือทฤษฎีแรกคือโดนฆ่า แต่ฆ่าไม่หมดเออไม่ใช่โดนฆ่าแน่นอนอ่ะเพราะว่ามันหายไป ทฤษฎีที่สองคือว่า โดนฆ่าด้วยแล้วก็ถูกถูกเอ่อ ผสมพันธุ์กันด้วยนะครับแต่ว่า ไอ้ ยีนที่เป็น original เนี่ย หายไปหมดแล้วที่เหลือก็คือพวกโฮโมซาเปียนนะที่มีชีวิตอยู่ผมก็จะบอกว่ามนุษย์เรารบมาตลอดรบกันมาตั้งแต่อดีตนะครับ รบมาตั้งแต่อดีต ไล่มาถึงยุคกลางนะครับที่ว่า พอยุคกลางพอยุคกลางเนี่ยตอนนั้นมนุษย์เริ่มฟาร์มทำฟาร์มแล้วทำฟาร์มก็คือทำฟาร์มเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนนะฮะเริ่มรู้จักการทำฟาร์มนะครับ มนุษย์ก็เลยรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นนะฮะพอใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีคนที่ต้องการ ต้องการผลผลิตมากกว่าคนอื่นเขา ก็คือมันต้องรวม เอ่อพอพอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันต้องมีการรวม เอ่อฝ่ายที่ เป็นฝ่ายทหารนะฝ่ายที่เอาไว้ป้องกันเอ่อคุ้มภัยเนี่ยทำไปทำมาใหญ่ขึ้นตีเจอเผ่าพันธุ์อื่นก็ตีตีไปตีมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจะกลายเป็นสังคมนะฮะเพราะว่าพอเริ่มเป็นทำฟาร์มแล้วเราก็อยู่ อยู่เป็นที่เป็นทางขึ้นนะครับ เอ่อพออยู่เป็นที่เป็นทางขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มมีระบบที่ ระบบกษัตริย์นะระบบที่ที่มีคนเนี่ยปราบดาภิเษกตัวเองมาเป็นกษัตริย์เป็นหัวหน้าเผ่าเออเป็นหน้าหัวหน้าเผ่าเป็นคนที่ใหญ่กว่านั้นนะฮะ แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่าเป็นตัวแทนจากพระเจ้านะครับ ตัวแทนจากพระเจ้ามาเป็นกษัตริย์ของเผ่าพันธุ์นั้นๆนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นระบบที่คนเนี่ย สร้างสร้างระบบกันเนี่ยใครคือใครที่ไม่อยาก ไม่อยากอยู่คนเดียวเออไม่อยากอยู่ภายใต้ ระบบเนี้ยก็ต้องไปอยู่ในป่าไปแอบอยู่ไปอยู่เป็นเอกเทศนะฮะแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในสังคมนั้นน่ะก็ก็รวมกันเป็นสังคมแล้วคุณก็จะมี เอ่อโมนาคีมีระบบเจ้าแล้วก็สู้กันอีกนะครับเพราะว่าเจ้าฝ่ายหนึ่งไปเจออีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่ไม่มีทางที่จะ ที่จะอยู่กันเฉยๆเพราะว่า ถ้าเราไม่ตีเขาเขาก็ตีเรามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ แต่ทีนี้ ผมค้นพบว่าหลายๆไล่มาถึงปัจจุบันเนี่ยผมพบว่าหลายคนเนี่ย ไม่ค่อยคิดว่าเราอยู่ในยุคสงคราม นะฮะผมหลายปีก่อนเนี่ยก่อนที่ยังโลกยังสงบสุขอยู่จริงๆไม่เคยสงบนะ คนพูดกันว่า ไม่มีสงครามหรอกนะครับเหมือนครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยถูกญาติบอกให้สมัครเป็นทหารเนี่ย เขาก็บอกว่ามีสงครามหรอกเพราะว่าเขานึกว่าโลกสงบสุขแต่ความจริงแล้วในความเป็นจริงนั้นในระดับโลกเนี่ยมีการสู้รบกันทุกที่นะครับทุกที่ไม่มีไม่มีที่ไหนที่มัน อยู่นิ่งนะครับ แต่ทีนี้ที่เรา อยู่ในโลกที่เรารู้สึกว่ามันสงบสุขมาตลอดส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าเรา ทั้งเจเนอเรชันเนี่ย โตมาหลังจาก สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่เป็นสงครามครั้งใหญ่ที่มีคนตายเยอะๆนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ รุ่นปู่เรานะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วตอนที่ผมโตมาเนี่ย รุ่นปู่รุ่นทวดเนี่ย เขาโตมาทัน World War ทู นะฮะเขาเติมเขาเติมมาทันนะฮะ แค่จะมีความทรงจำมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ แล้วความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่คนไทยเนี่ย ถูกกล่อมหรือถูกหลอกมาตลอด ว่าว่าเราสงบสุขความจริงแล้วอ่ะ ประเทศไทยเนี่ย เป็นหนึ่งในศูนย์กลางที่ ที่ สงครามของสมรภูมิสงครามเย็นนะฮะไอ้คำว่าสงครามเย็นก็เป็นคำหนึ่งที่โดนหลอกคือ คำว่าสงครามเย็นเนี่ยทางสหรัฐเขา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 คิดขึ้นมา แล้วเขาก็มองว่าเขากับรัสเซียไม่สู้ตรงๆ ก็เลยเป็นสงครามเย็น แต่ความจริงแล้วมันเป็นสงครามร้อนนะครับที่มีการสู้รบกันจริงๆที่ภูมิภาค Southeast Asia และไทยก็เป็นหนึ่งในสนามรบนะฮะแค่ไทยไม่ได้ถูกรบตรงๆเพราะว่าไทยเป็นแค่สนามเอ่อ คือมีการสู้ที่ชายแดนไทยแต่ว่าไม่ได้เข้ามาถึงข้างในนะครับ แต่จะบอกว่าไอ้ไอ้ความนึกคิดที่ว่าเราสงบสุขมาตลอดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับมันเป็นเรื่องโกหกนะครับ ทีนี้ ไอ้ไอ้สงครามเย็นเนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทางยูเครนกับรัสเซียในปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งที่เป็นมรดกจากสงครามเย็นด้วยนะครับมันไม่ได้ เอ่อ มันส่งผลมาลากมาจากแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ก็ ทีนี้ พอพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองปุ๊บเนี่ย เอ่อทางฝ่ายที่คุมอำนาจนำหรือฝ่ายที่จัดระเบียบโลกอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยและอีกหลายๆประเทศเนี่ยที่เป็นพันธมิตรเขาเนี่ยตั้งแต่เยอรมันรวมไปถึงญี่ปุ่นเนี่ย รวมไปถึงประเทศมหาอำนาจเก่าอย่าง ยู เค เนี่ยเขาก็มีการคุยกันเพื่อ เพื่อให้การรวมกลุ่มประเทศที่เรียกว่า ยู เอ็น เนี่ย มันฟังก์ชันหรือมันทำงาน เพราะถ้า ยู เอ็น ไม่ทำงาน มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้นะฮะในวันนั้นนะในวันนั้นตั้งแต่วันนั้นนะครับ เขาก็มีการ พยายามป้องกันปัญหาสงครามที่เกิด คือเขาเขาระแวงชาติที่มีนิวเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะพังกันหมดนะฮะ แต่โชคดีที่ว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยถึงวันนี้นะครับ นูคหรือนิวขีปนาวุธนิวเคลียร์เนี่ย ไม่ได้ถูกนำมาใช้อีกนะครับยังไม่ถูกนำมาใช้ยังไม่ถูกนำมาใช้อีกนะฮะจะมีการเอามายิงทดลองยิงขำๆกันอยู่ขู่ๆกันอยู่นะครับ ก็ คือลากมาถึงปัจจุบันเนี่ย เรายังเหลือ จุดที่มันเป็น จุดที่มันเป็น มินเมที่จะเกิดสงครามเนี่ยอยู่ไม่กี่จุดนะฮะจุดหลักๆที่เราที่เราคุ้นเคยกันเช่น ชายแดนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับที่ที่ตามหลักแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือเขาก็ชอบ เขาก็ชอบ พยายามทดลองอาวุธอยู่บ่อยๆแล้วก็ ไม่กี่ปีก่อนนั้นยังมีการพยายามขุดอุโมงค์จากเกาหลีเหนือทะลุมาเกาหลีใต้อยู่นะครับ แล้ว ฝั่งจีนเนี่ยก็มีทั้งจีนกับไต้หวันนะครับซึ่งซึ่ง ก็ยังหมิ่นเหม่กันอยู่ว่ายังไงคือไต้หวันก็พยายามที่จะไม่บอกว่าตัวเองเป็นประเทศอิสระนะครับแต่ก็ ไม่ได้ คือพยายามไม่บอกว่าแยกออกมาแต่ก็ไม่ ไม่เข้าร่วมนะครับ จีนก็เลยปล่อยๆไว้ก่อนนะแต่ว่าเวลาถ้าคุณไปเคยไปเมืองจีนเนี่ยแล้วคุณเคยไปร่วมงานต่างๆเนี่ย เขาจะมีฟอร์มให้คุณกรอกว่าคุณมาจากจังหวัดไต้หวันหรือเปล่านะครับเขามองว่าเป็นจังหวัดหนึ่งของเขานะครับ ก็แบบนี้นะฮะ แต่ทีนี้คุณจะสังเกตดู character ของของจุดที่มันจะเกิดสงครามเนี่ยมันมักจะมาจาก ประเทศที่ กลุ่มประเทศที่ที่มีผู้นำ มีอำนาจเด็ดขาดที่เขาเรียกว่าเผด็จการนะ มากนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายประชาธิปไตยจะไม่ก่อสงครามนะครับมันมีโอกาสเช่นอย่างกรณีที่สหรัฐก่อกับอิรักใน ในช่วงยี่สิบปีก่อนแต่ก็ ความเชื่อความชอบธรรมเนี่ยมันมันน้อยลงที่จะก่อสงครามจากฝ่ายประชาธิปไตยเพราะมันมีมันมีฝ่ายค้านมีฝ่ายอะไรนะฮะ ก็ ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะผมคิดว่า พวกเราทุกคนเนี่ยควรมีจุดยืนพื้นฐานเลยคือการต่อต้านสงครามก่อนนะเพราะว่า มันไม่เกิดมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับมันเกิดแต่ผลเสียนะครับ แล้ว อีกอีกอันหนึ่งนะถ้าคุณอยู่กับประเทศที่เขาเป็นเผด็จการนะครับ หรือแบบมีผู้นำที่เป็นเผด็จการเนี่ย พวกเขาเป็นปีศาจนะครับเพราะว่าเขามีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้นะครับ คุณต้องหยุดพวกเขา นะครับหยุดพวกเขาอย่าเข้าร่วมนะครับอย่างน้อยอย่าเข้าร่วม คุณหยุดไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นตัวคนเดียวอย่างเงี้ยอย่างผมเป็นต้นเนี่ย คุณก็ไม่เป็นไรแต่คุณต้องอย่าเข้าร่วมหรือหรือพยายามที่จะ ออกเสียงนะครับหรือเป็น vocal เนี่ย ที่จะ หยุดยั้งพวกความเป็นปีศาจในคนนะครับในคนพวกนี้นะครับ แล้วผมต้องบอกว่ามันมันมันยังเป็นอยู่ มันยังเป็นอยู่นะยังไม่จบไม่สิ้นนะในในเมืองไทย บางฝนบอกว่าเพื่อนหนูที่เป็นเวียดนามิสส่งข้อความมาบอกว่า Ukraine are betrayed betrayer and they deserve it เราต้องอธิบายให้หนึ่งว่าเวียดนามเนี่ยเป็นพันธมิตรกับรัสเซียมาตลอดนะแล้วก็รัสเซียเนี่ยส่งส่งอาวุธมาให้ รัสเซียส่งอาวุธ มาให้ตั้งแต่สมัยสงครามอเมริกันเขาเอ่อสงครามเวียดนามคือคำว่าสงครามเวียดนามเป็นคำพูดของคนที่อยู่ฝ่ายอเมริกานะครับถึงเรียกว่าสงครามเวียดนามส่วนคนเวียดนามเองเนี่ย เขาก็จะเรียกว่า เป็นสงครามต่อต้านจักรวรรดิหรือสงครามอเมริกันคือมันมัวกลับกันนะฮะแล้วก็รัสเซียเนี่ยไม่ได้ส่งทหารมาให้ช่วยเวียดนามในตอนนั้นแต่ส่งอาวุธมาเต็มเลยครับส่งส่งเครื่องอาวุธที่เอาไว้ยิงเครื่องบินเนี่ยทำให้ส่วนหนึ่งเลยนะคือเวียดนามนอกจากเขาจะขุดรูอยู่แล้วเนี่ยตอนนั้นนะเขาจะขุดอุโมงค์เพื่อดักซุ่มสงครามกองโจรนะครับ เขายังมีอาวุธที่ใช้ได้นะอาจจะไม่ได้เจ๋งมากแต่ว่าใช้ได้พอพอที่จะยิงเครื่องบินสหรัฐตก นะครับ ก็ จะบอกว่า จะบอกว่าประมาณนี้คือคือเวียดนามเวียดนามมิสเป็นพันธมิตรกับรัสเซีย คือเลยไม่ต้องสงสัยว่า ทำไมเขาถึงสนับสนุนรัสเซียแต่แรกนะเพราะว่าสมัยที่เวียดนามมีปัญหามี มีคู่สงครามเป็นอเมริกาเนี่ย รัสเซียอยู่ข้างเขาตลอดนะครับ แล้วผมไปเวียดนามอยู่ สี่ห้ารอบนะในชีวิตผมนะฮะก็ จะบอกเป็นประเทศหนึ่งที่ คือปกติเวลาคุณไปหลายๆทั่วโลกเนี่ยเวลาคุณไปหลายๆที่เนี่ยคุณจะพบว่าสินค้าเนี่ยผลิตจาก Made in China นะครับ แม้แต่สินค้าแบรนด์อเมริกันแบรนด์ญี่ปุ่นก็ผลิตจาก Made in China อันนี้อย่างที่คนรู้กันอยู่นะในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าคุณไปเวียดนามเนี่ย มันมี chance มีโอกาสที่คุณจะได้เห็นสินค้า Made in Russia นะครับ Made in Russia นะครับ เพราะว่า เขาเป็นพันธมิตรกันมานานแล้วนะครับแล้ว ในหลายๆพื้นที่ของประเทศเวียดนามเองก็มีรูปปั้นรูปปั้นของของ ฮีโร่ของทางรัสเซียนะครับเช่นเลนินนะครับเป็นต้นนะฮะก็จะมีรูปปั้นอยู่ที่ ที่ park ของทางเวียดนามนะครับ เป็นต้นนะฮะ ทีนี้ก่อนจบรายการนะครับมาครึ่งชั่วโมงแล้วผมจะบอกว่าผมจะฝากไว้อย่างนึงนอกคือนอกจากจุดยืนทุกคนเนี่ยควรจะอยู่ต้านสงครามแล้วนะครับ แล้วก็ควรหยุดปีศาจนะครับเวลาคุณเห็นปีศาจในตัวคนเนี่ยคุณหยุดไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ จะพูดอะไรก็ลืมเลยทีนี้อ่ะ ต้องขอบคุณน้องปังฝนมากครับที่ติดตามมาตลอดนะครับก็ เดี๋ยวผมขอปิดรายการก่อนนะครับ สวัสดีครับ